สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ในคลิปนี้นะครับเราจะนำเพื่อนๆไปรับชมทางขึ้นผามออีแดง ผามออีแดงนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับตำบลเสาธงชัยจังหวัด ศรีสะเกษครับในคลิปนี้ครับจะนำเพื่อนๆ ไปรับชมรีวิวทางขึ้นผามออีแดงและก็จะทำความรู้จักผามออีแดงมากยิ่งขึ้นนะครับขณะนี้ผมออกจากที่พักนะครับ เวลาประมาณ 5:30 น.ออกจากที่พักที่โรงแรมทาทองนะครับเป็นโรงแรมใหม่ ที่สามารถใช้รับแขกบ้านแขกเมืองได้นะครับสำหรับโรงแรมทาทองถ้ามาจากตลาดกันทรลักษ์เลยการไฟฟ้าไปก็จะอยู่ซ้ายมือ มีสมาร์ททีวีด้วยนะครับสามารถดู Netflix ดู YouTube ได้ด้วย ขณะนี้เรากำลังผ่านตลาดกันทรลักษ์ คลิปนี้นั้นถ่ายในวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นะครับ ที่ตลาดกันทรลักษ์เวลาประมาณ 5:30 น.นั้นยังดูไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าช่วงสัก 7 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาความวุ่นวายก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะครับผู้คนจะมาจับจ่ายใช้สอยมากแล้วรถก็จะจอดอยู่ริมถนน ทำให้การจราจรบางช่วงนั้นติดขัดนะครับ เพราะว่าเขาจอดอยู่ไหลทางเลยนะครับ ก็จอดแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับบ้านเรา เนี่ยนะครับบรรยากาศของตลาดกันทรลักษ์ดูเช้านี้นั้นจะมีหมอกหน่อยๆด้วยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 นั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนักด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยขึ้นไปที่ผามออีแดงลุ้นว่าจะเจอทะเลหมอกหรือไม่นะครับ มีโอกาสได้ไปทำงานที่กันทรลักษ์ ช่วงเช้าก็ขึ้นไปดูหมอกก่อนแล้วค่อยกลับ ลงมาทำงาน ก็ทันนะครับผมเข้างานเวลา 8:30 น.ไปแต่เช้า ใช้เวลาไปดูหมอกสัก 10-15 นาทีก็ลงมานะครับ กันทรลักษ์ก็จะมีทั้งแบงค์ใหญ่ๆเยอะแยะนะครับทั้งแบงค์กรุงเทพออมสิน กรุงไทย กรุงศรีนะครับก็มีครบทุกแบงค์นะครับเพราะว่ากันทรลักษ์ก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็เป็นชื่อในอำเภอหนึ่งด้วยนะครับที่เป็นตัวเต็งที่จะ เป็นจังหวัดก็เป็นตัวเต็งทุกรอบที่มีการประกาศว่าจะมี การแยก เป็นตัวจังหวัดนะครับอำเภอใหญ่ๆเช่นกันทรลักษ์บัวใหญ่ เดชอุดม เหล่านี้ก็จะมีชื่อกันทรลักษ์นะครับว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัวจังหวัดนะครับแต่ก็คง ยากนะครับเพราะว่าศรีสะเกษคงไม่อยากจะแบ่งกันทรลักษ์ออกไปอีกจังหวัดหนึ่งเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับเพราะว่ากันทรลักษ์นี่มีทั้งทุเรียนภูเขาไฟมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวผามออีแดงนะครับน้ำตกภูสลอน ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามานะครับ นี่คือทางหลักที่จะมุ่งหน้าสู่ผามออีแดง ซึ่งเมื่อก่อนก็ต้องบอกว่ามุ่งหน้าสู่เขาพระวิหารด้วย แต่ปัจจุบันนี้ เขาพระวิหารนั้น เรา ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นอีกฝั่งหนึ่งขึ้นฝั่งกัมพูชาเลยครับ
จะไปชมหมอกที่ผามออีแดง เมื่อคืนนั้นมีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่า ข้างบนจะมีหมอกหรือไม่ในบรรยากาศของเดือนพฤษภา ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ ก็ไปลุ้นเอานะฮะทะเลหมอก เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ หน้านี้มันเป็น หน้าร้อน ย่างเข้าสู่ฤดูฝน ก็คงคิดว่าจะร้อนอีกนานนะครับ กว่าจะฝนอย่างเป็นทางการน่าจะ กรกฎาหรือสิงหานู่นเลยนะครับ ปีนี้อากาศร้อนมาก แต่ช่วงนี้นั้นเป็นช่วงที่มีพายุฤดูร้อนเข้า ก็เลย อยากจะรู้ว่าข้างบนนั้นมีหมอกหรือไม่ ระหว่างเดินทางนี่ก็มี หมอกจางๆนะครับ หรือควันก็ไม่ทราบ นะฮะ เห็นอยู่ขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างบนกันว่าจะมีหมอกหรือไม่ครับ บรรยากาศในการเดินทางออกท่องเที่ยว เช้าๆนะครับ วันนี้เราตื่นเช้า จุดมุ่งหมายก็คือผามออีแดง จุดที่คาดว่าจะได้รับก็คือ ทะเลหมอกสวยๆบนนั้นครับ
ระหว่างชมทางขึ้นนะครับ เรามารู้จักผามออีแดงให้มากยิ่งขึ้น บนนั้นนั้นจุดชมวิวแสนงามใกล้เขาพระวิหาร พร้อมชมภาพแกะสลักนูนต่ำอายุกว่า 1,500 ปีนะครับ ผามออีแดงเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นสถานที่ที่หลายคนมักมองข้ามในทิวทัศน์ความสวยงาม นอกจากความสวยงามแล้วนะครับ ของวิวทิวทัศน์ที่นี่ยังมีภาพสลักนูนต่ำ ที่มีอายุกว่า 1,500 ปีนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าทำไมถึงเรียกว่าผามออีแดงนะครับ ผามออีแดงนะครับมีประวัติเล่าขานกันว่ามีครูผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ชื่อครูแดง นั่งรถอยู่ด้านหน้าคู่กับคนขับในวันที่พานักเรียนมาทัศนศึกษา ดูวิวทิวทัศน์ที่ผามออีแดงหรือว่าขึ้นไปเที่ยวบนเขาพระวิหารนะครับ จนมาถึงบริเวณหน้าผารถเกิดเสียหลักครูแดงครับตกใจเลยกระโดดลงรถ แต่ปรากฏว่าโดนรถทับครูแดงนั้นไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะครับ ต้องเจ็บปวดทนพิษบาดแผลอยู่นาน เมื่อครูแดงเสียชีวิต ก็มีคนพบครูแดงนะครับ มาหลอกหลอนบริเวณนี้ บริเวณที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ จึงถูกเรียกว่าผามออีแดงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ระหว่างการเดินทางนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นหมอกจางๆนะครับ ดูจากหลอดไฟก็ได้ มันสว่างไม่เต็มที่เหมือนมันมีหมอกปกคลุมอยู่นะครับ เช่นนี้แล้ววันนี้ เราได้ลุ้นที่จะดูทะเลหมอกบนผามออีแดง ซึ่งผมเองนั้นขึ้นไปผามออีแดงก็หลายครั้งนะครับ แต่ไม่เคยได้พบหรือว่าสัมผัสกับทะเลหมอกบนนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ
ถนนก็จะตัดเข้ามาเป็น2ช่องจราจร ถือว่าได้ลุ้นนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีเห็นไหมฮะควันขาวๆอาจจะมีหมอกอยู่ด้านบนก็เป็นได้ ไปลุ้นกันครับ
ทางขึ้นผามออีแดงนะครับ อัปเดตวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 โดยเช้านี้ เวลาประมาณ 6 นาฬิกาแล้วนะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้บรรยากาศดีนะครับ มีหมอกจางๆด้วย บนผามออีแดงนะครับ นอกจากจะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว ยังมีภาพแกะสลักนูนต่ำอายุกว่า 1,500 ปีนะครับ โดยเป็นภาพของเทพที่คล้ายนางอัปสรา3องค์ เชื่อว่าเป็นที่ซ้อมมือของช่างในการแกะสลักก่อนที่จะเริ่มแกะสลักจริงที่ปราสาทเขาพระวิหารนะครับ เพราะจากผามออีแดงไปเขาพระวิหารนั้นมีระยะทางห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตร นอกจากผามออีแดงนะครับ จะเป็นจุดชมวิวจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามนะครับ เขายังมีกิจกรรมดูดาวในยามกลางคืนด้วย เพื่อนๆก็ติดตามเพจนะครับของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารไว้ เขาก็จะแจ้งอีกครั้งว่าจะจัดกิจกรรมดูดาวในวันไหนบ้างนะครับ ดูมาถึงตรงนี้นะครับ จนเวลา 8 นาทีแล้วยังไม่พบว่าเขาพระวิหารนั้น ทางขึ้นจะมีความสูงชันอะไรเลยนะครับ ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถนนดีมาก นะครับ รถเล็กก็ขึ้นได้ มอเตอร์ไซค์ก็มีวัยรุ่นนั้นแว้นขึ้นไปอยู่เป็นประจำในช่วงฤดูหนาวนะครับ เขาไป สวีทกันบนนั้นไปดูทะเลหมอกนะครับ บางคนก็ไปดริปกาแฟไปชงกาแฟดื่ม ชิวๆบนผามออีแดงนะครับ ถนนนั้นก็ดูแล้วขึ้นง่ายนะครับ จะมีทางขึ้นเขาอยู่ช่วงหนึ่งสั้นๆนะครับ หลังจากที่เสียค่าผ่านด่านแล้วก็จะมีขึ้นเขาบ้างเล็กน้อยนะครับ ต้นไม้สองข้างทาง เขียวขจีนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 เห็นไหมครับ ข้างทางช่วงนี้ต้นไม้นั้น ยืนเด่นอยู่ทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ทำให้ การเดินทางนั้นมีความสดชื่นนะครับ เมื่อเราเจอต้นไม้เขียวๆ ตอนนี้ผมก็ยังมองไปที่ดวงไฟนะครับ มัน เหมือนมีหมอกปกคลุมอยู่ ก็ลุ้นอยู่ตลอดทางนะครับ ว่าวันนี้อาจจะโชคดีเจอทะเลหมอกก็เป็นได้นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยว ที่ผามออีแดงที่เรากำลังจะขึ้นไปนะครับ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกนะครับ เช่น ช่องอานม้า สะตราว สถูปคู่ และ น้ำตกถ้ำขุนศรี รวมไปถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติกล้วยไม้ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรครึ่งนะครับ มีกล้วยไม้หลากหลายชนิด เช่น เอื้องระฟ้าหรือกล้วยไม้เขาพระวิหาร นอกจากนี้ยังมีพืชสมุนไพรมากมายเหมาะแก่การศึกษาหาความรู้นะครับ ถ้าเรามีอาจารย์ที่เขารู้ว่าสมุนไพรนี้ ใช้รักษาโรคอะไรก็ไปกับเขานะครับ เขาจะอธิบายให้เราฟังแบบ เราก็จะเพลินในการเดินเที่ยวหาสมุนไพรนะครับ ซึ่งที่พูดมาเนี่ยผมเคยไปเดินครั้งหนึ่งนะครับ ที่ปราสาทโดนตรวน แล้วก็ไปเจออาจารย์เขามาจากไหนไม่ทราบนะครับ กับลูกศิษย์มาเดินหา สมุนไพร ผมก็ เดินตามเข้าไปครับ ไปฟังเขาพูดถึงเรื่องสมุนไพรว่า ว่านอันนี้ใช้รักษาอันนี้ ใบอันนี้กินอันนี้แล้วจะหายอย่างนี้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าใบอะไรกินอะไรแล้วมันหายนะครับ เช่นใบนี้กินแล้วจะหายท้องอืด ใบนี้กินแล้วจะหายปวดหัวอะไรเงี้ยฟังแล้วก็เพลินนะครับ แต่ลำพังเราเองถ้าเดินเข้าไปเนี่ยศึกษาธรรมชาติ เราไม่รู้หรอกว่าใบนี้คือใบอะไรใช้รักษาอะไรได้บ้างนะครับ แต่อาจารย์ที่เขาเรียนมาเขาจะรู้นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตรงผามออีแดงนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าเพื่อนๆขึ้นไปบนผามออีแดงนะครับ จะเห็นธงชาติไทยนั้นตั้งอยู่ ที่ผามออีแดงนะครับ เดิมนะครับ เสาธงชาตินั้นตั้งอยู่ที่ปราสาทเขาพระวิหาร จนกระทั่งปีพ.ศ. 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้มีคำพิพากษาว่า ปราสาทเขาพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และประเทศไทยมีพันธะที่จะต้องถอนกำลังทหารหรือตำรวจออกจากปราสาทพระวิหาร ทำให้ประเทศไทยต้องถอนกำลังทหารและธงชาติไทยที่ตั้งอยู่บริเวณปราสาทออกมานะครับ การถอนธงชาติไทยในครั้งนั้น ประเทศไทยถอนเสาธงออกมาจากพื้นที่ โดยไม่ได้ลดธงลงจากยอดเสาแต่อย่างใดนะครับสำหรับการเข้าชม ผามออีแดง ก็นี่แหละครับเส้นทางรถยนต์เข้าถึงที่ผมกำลังไปอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นสถานที่รองรับนักท่องเที่ยวในทุกฤดูกาล นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ได้ปิดนะครับไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว กระทั่งปีพ.ศ. 2553 จังหวัดศรีสะเกษได้ทำคำร้องนะครับให้ ขออนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง โดยผามออีแดงก็เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สำหรับปราสาทพระวิหารนะครับ ตัวผมเองนั้นเคยขึ้นไปสัมผัสอยู่หนึ่งครั้งเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะครับ สมัยที่เขายังเปิดให้ขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นฝั่งกัมพูชาเท่านั้น ปราสาทพระวิหาร เป็นปราสาทหินตามแบบศาสนาฮินดูที่ตั้งอยู่บริเวณทิวเขาพนมดงรักสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 657 เมตร เรามาพูดถึงปราสาท พระวิหารกันบ้างนะครับ ปราสาทพระวิหารประดิษฐานอยู่บนผาเป้ยตาดี ของเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ละติจูดที่ 104 องศา ตะวันออก 41 ลิบดา ในอดีตก่อนที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ จะมีคำพิพากษานะครับ คดีปราสาทพระวิหารในปีพ.ศ. 2505 ผาเป้ยตาดีนั้นอยู่ในเขตหมู่บ้านภูมิสรอน ตำบลเสาธงชัย หรือว่าเดิมนั้นขึ้นกับตำบลบึงมะลูนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษประมาณ 110 กิโลเมตร และเมื่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้มีคำพิพากษาในปีพ.ศ. 2505 จึงเป็นผลทำให้ปัจจุบันปราสาทพระวิหารที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา อยู่ห่างจาก ปราสาทนครวัดในเมืองพระนครไป 140 กิโลเมตร และห่างจากกรุงพนมเปญ 320 กิโลเมตรนะครับ การเยี่ยมชมนะครับในอดีตการเยี่ยมชมปราสาทพระวิหารจะใช้ทางขึ้น จากฝั่งไทยก็คือจาก ฝั่งผามอยแดงนี่แหละครับ โดยทางการไทยและกัมพูชามีรายได้จากการท่องเที่ยวร่วมกัน แต่ปัจจุบันครับมีความตึงเครียดระหว่างแนวชายแดนประชาชนทั่วไปจึงไม่สามารถขึ้นไปชมปราสาทจากทางประเทศไทยได้อีก กัมพูชาได้สร้างถนนคอนกรีตยาว 3 กิโลเมตรไต่ขึ้นไปยังปราสาทพระวิหารสำเร็จแล้วนะครับ และเป็นทางขึ้นที่ ประชาชนทั่วไปขึ้นไปชมปราสาทได้ในปัจจุบันผ่านทางประเทศกัมพูชานะครับสำหรับสถาปัตยกรรมของปราสาทพระวิหาร มีลักษณะเป็นแบบศิลปะบรรทายสี ลักษณะบางส่วนคล้ายคลึงกับพระวิหารของปราสาทนครวัด รูปรอยแกะสลักบนปราสาทสันนิษฐานได้ว่าเป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย ซึ่งก็มีพระศิวะเป็นเทพสูงสุดของศาสนาเชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อถวายพระศิวะที่ทรงประทับบนยอดเขาไกรลาศ ซึ่งเป็นยอดเขาสูงสุดของเขาพระสุเมน ศูนย์กลางจักรวาลปราสาทพระวิหารจึงสร้างบนหน้าผาเป้ยตาดีทำให้ปราสาทแห่งนี้เปรียบเสมือนว่าค่อยๆก้าวขึ้นไปสู่ที่ประทับของพระศิวะ ซึ่งแทนด้วยยอดเป้ยตาดีนะครับ หากมองจากข้างล่างผาจะเห็นเด่นชัดนะครับ เห็นปราสาทเด่นชัดเหมือนวิมานสวรรค์ลอยอยู่บนฟากฟ้า โดยมีแผ่นดินเขมรต่ำหรือว่าขแมกรอมนะครับ ประหนึ่งมหาสมุทรรองรับอยู่เบื้องล่าง ตัวปราสาทประกอบด้วยสถาปัตยกรรมต่างๆ มากมายได้แก่ปราสาทประธานระเบียงคบ โคปุระ อาคารรูปกากบาท วิหารบรรณาลัยและบันไดนาคพร้อมทางเดินนะครับ ปราสาทพระวิหารมีลักษณะแผนผังที่ใช้แกนเป็นหลัก โดยจัดวางผังหันไปทางทิศเหนือ ซึ่งแตกต่างจากปราสาทอื่นๆ ตามปกติมักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อันเนื่องจากภูมิศาสตร์เป็นเครื่องกำหนด ก็น่าจะเกิดจากปัจจัยอื่นบางประการที่แสดงถึงความสัมพันธ์กับดินแดนเขมรสูงในอดีต ตัวปราสาทประธานเป็นจุดศูนย์กลางล้อมรอบด้วยระเบียงคดทั้ง4ด้าน ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงด่านเก็บเงินแล้วนะครับกำลังจะ จ่ายเงิน รถ 30 คน 40 นะครับ รวม 70 บาท
นี่เราผ่านด่านมาแล้วนะฮะ รถ1คันกับอีก1คนก็70 บาท รถ30 คน 40 หรือไม่ก็ คน30 รถ 40 <laughs> ประมาณนี้นะครับ อาจจะจำสลับกันบ้าง ผลข้างทางนี่ก็มีน้องๆหมานะฮะออกมา เดินเล่นบนถนนนะครับ รวมตัวกัน อยู่6ตัวด้วยกันนะครับ ทางขึ้นนี่ก็ เรียบเนียนนะครับ ดีเลยนะฮะ ขึ้นสะดวกครับ สวยด้วยนะครับ ถนนบนเขาพระวิหารเนี่ย เลี้ยวซ้ายไปในปราสาทโดนตรวนนะครับ เป็นปราสาทหินขนาดย่อมๆ อีก7 กิโลนะครับ เราจะขึ้นไปถึงผามออีแดง มีกาด้วยนะครับ2ตัวด้วยกัน มีป้ายเตือนนะฮะระวังสัตว์ข้ามถนน มีแมลงครับบินมาชนหน้ารถ เข้าสู่ธรรมชาตินะฮะแมลงเม่านะครับอันนี้ ชนหน้ารถปึ๊กปักปึ๊กปัก
อีกไม่กี่นาทีนะครับ เราก็จะถึงตัวผามออีแดง จะพบว่าทางขึ้นนั้น ไม่ได้ยากเลยนะครับ มีความสะดวกสบายมากด้วยเนี่ยอย่างถนนตรงนี้นะครับ ก็ทำใหม่ทาสีจราจรใหม่สวยงามเลยนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดจึงไม่ค่อยมีรถนักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปทางขึ้นผามออีแดง คลิปนี้มีความยาวถึง 20 นาทีกว่าๆเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นทางขึ้นแบบละเอียดละเอียดนะครับ จากอำเภอกันทรลักษ์จนถึงยอดเขาผามออีแดง ซึ่งเฉลยเลยนะครับว่าขึ้นไปวันนี้นั้นก็ไม่พบทะเลหมอกอีกแล้วนะครับ ฟาวครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ คลิปนี้นั้นจะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ สวัสดีครับ